Google Form เครื่องมือสร้างแบบสอบถามฟอร์ม online ฟรีที่ง่ายต่อการใช้งาน ช่วยให้คุณสามารถรวบรวมข้อมูลและความเห็นจากผู้คนที่คุณต้องการคำตอบได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ Google Form มีประโยชน์หลากหลายด้านทั้งประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย เข้าถึงผู้ตอบได้อย่างกว้างขวาง รวบรวมข้อมูลหลากหลายและวิเคราะห์ข้อมูลได้ทันที มีประโยชน์มากมายขนาดนี้ งั้นเราไปเรียนรู้วิธีการทำแบบสอบถาม online ด้วย Google Form กันเลยค่ะ
ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Google ค่ะ จากนั้นนะคะ พิมพ์คำว่า Google Form ค่ะ ค่ะ พอพิมพ์คำว่า Google Form นะคะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ จากนั้นให้เรากดเข้าไปค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะได้หน้า Google Form มานะคะ แต่มีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่เราจะเข้าได้ ให้เราเข้า Google เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นกดไปที่จุดเก้าจุดค่ะ เลื่อนลงมาจะมีคำว่า Form ค่ะ ให้เรากดคำว่า Form เข้าไปเลยค่ะ ก็จะเข้ามาในหน้า Google Form เหมือนกันนะคะ โดยขั้นแรกนะคะ ให้เราเลือกธีมก่อนนะคะ ซึ่งจะมีธีม มีสีให้เราเลือกค่ะ สามารถเลือกได้เป็นสีพื้นหลังค่ะ จากนั้นก็เลือกเป็นรูป แล้วก็เลือกหัวข้อค่ะ อันนี้เป็นรูปที่มีให้เลือกนะคะ ก็จะเลือกเป็นรูปนี้ จากนั้นนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนข้อความ เราก็กดไปที่ข้อความค่ะ แล้วก็เลือกว่าจะเอาฟอนต์ไหน ขนาดเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะตั้งชื่อเรื่องค่ะ โดย Google Form นะคะ จะเอาไว้สร้างแบบฟอร์ม online นะคะ เพื่อให้เกิดการใช้งานที่สะดวก เพื่อให้เรารวบรวมข้อมูลในการทำแบบสำรวจแบบทดสอบ โดยอันนี้นะคะ จะยกการทำแบบประเมินความพึงพอใจในการใช้ เอ ไอ ค่ะ เมื่อเราตั้งชื่อเรื่องเสร็จนะคะ มันจะมีช่องข้างล่างถัดมาให้เราใส่คำอธิบายของฟอร์มนี้เข้าไปค่ะ ว่าในฟอร์มของเราเนี่ยค่ะ ต้องการจะให้มันออกมาในรูปแบบไหน ให้เราใส่หัวข้อเพื่ออธิบายลงไปค่ะ โดยอันนี้นะคะ จะยกตัวอย่างคำอธิบายเป็นการฝึกอบรม เอ ไอ โดยใช้ Google Form ค่ะ เราสามารถทำให้มันเป็นลิงก์ในคำที่เราจะต้องการใช้ได้ โดยการขอบคำที่เราต้องการใช้ แล้วก็เอาเนื้อหาลิงก์ที่เราต้องการ อย่างเช่น อันนี้ยกตัวอย่างเป็น YouTube เกี่ยวกับคำว่า Google Form ค่ะ ให้เราพิมพ์ไปที่ YouTube นะคะ จากนั้นนะคะ ก็หาเนื้อหาที่เกี่ยวกับคำว่า Google Form ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกคำว่า Google Form เป็นการใช้ Google Form ให้เราเลือกคลิปมาหนึ่งคลิปค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดคำว่าแชร์ แล้วกดคำว่าคัดลอกค่ะ เพื่อคัดลอกลิงก์มาใส่ในคำอธิบายของเราของคำว่า Google Form ค่ะ อ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นตัวสีฟ้าค่ะ ค่ะ พอเราสร้างชื่อเสร็จและคำอธิบายเสร็จนะคะ จากนั้นเราจะมาตั้งตัวคำถามค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างคำถามแรกนะคะ เป็นคำถามว่าชื่อนามสกุลของผู้เข้ารับการอบรมค่ะ เมื่อเราพิมพ์คำถามเสร็จนะคะ เราจะสามารถเลือกคำตอบได้หลายแบบนะคะ ให้เรากดไปคำว่าหลายตัวเลือกค่ะ กดตรงช่องหลายตัวเลือกนะคะ เราสามารถเลือกให้คำตอบของเราเป็นแบบไหนก็ได้ โดยอันนี้เราจะเลือกเป็นคำตอบสั้นๆค่ะ โดยให้ผู้เข้ารับการอบรมนะคะ ตอบเป็นชื่อกับนามสกุลลงไปค่ะ โดยในข้อแรกนะคะ เราก็จะสามารถตรงคำถามอะค่ะ เราสามารถทำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวเอียง หรือว่าเอาเป็นลิงก์ ถ้าเราจะต้องการทำให้ทุกคนนะคะ ตอบแบบสอบถามอันนี้ให้เรากดไปคำว่าจำเป็นค่ะ ถ้าเราต้องการเพิ่มข้อนะคะ ให้เรากดไปที่ลูกศรบวกค่ะ ก็จะขึ้นข้อใหม่ให้เรานะคะ ให้เรากดไปที่คำถามเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ใส่คำถามไปเลยค่ะ โดยข้อสองนะคะ ก็จะเป็นการตั้งคำถามที่จะยกตัวอย่างการตั้งคำถามแบบที่ต้องมีคำตอบแบบตอบหลายตัวเลือกนะคะ คือการมีคำตอบมากกว่าหนึ่งตัวเลือกค่ะ เมื่อเราตั้งคำถามเสร็จนะคะ ให้เรากดไปที่ช่องข้างๆค่ะ ตรงคำว่าหลายตัวเลือก ให้เราเลือกคำตอบแบบคำว่าหลายตัวเลือกจากนั้นนะคะ มันจะขึ้นมาตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนคำว่าจากตัวเลือกที่หนึ่งเป็นตัวเลือกที่เราต้องการเลือกค่ะ โดยอันนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นคำว่าหนึ่งเรื่อง แล้วให้เราเพิ่มคำว่าเพิ่มตัวเลือก เพิ่มตัวเลือกเป็น แล้วก็เปลี่ยนเป็นสองเรื่องสามเรื่อง สี่เรื่อง เป็นหลายตัวเลือกแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเรามีคำว่าอื่นๆ หรือสิ่งที่เราต้องการให้เขาอธิบายอื่นๆเพิ่ม ก็ให้กดคำว่าตัวเลือกอื่นๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะยกตัวอย่างข้อคำถามที่เราจะแทรกรูปภาพเข้าไปนะคะ ให้เรากดไปที่ช่องรูปภาพค่ะ พอกดในช่องรูปภาพเกิดการแทรกภาพนะคะ มันจะมีภาพที่เราอัปโหลด อัปโหลดเว็บแคม ใช้ ยู อาร์ แอล รูปภาพ Google Drive แล้วก็ Google รูปภาพค่ะ ค่ะ โดยอันนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่างการอัปโหลดรูปภาพนะคะ จากไฟล์ภาพในเครื่องนะคะ มาหนึ่งภาพ พอเราแทรกรูปเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาตั้งคำถามจากรูปนี้ค่ะ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างการตั้งคำถามนะคะ จากรูป ค่ะ พอตั้งคำถามเสร็จนะคะ เราก็ต้องมาใส่ตัวเลือกค่ะ ซึ่งเราก็จะสามารถเพิ่มได้หลายตัวเลือกนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มแค่ว่าใช่กับไม่ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างคำถามนะคะ ที่เป็นคำถามที่ต้องการข้อเสนอแนะ หรือคำถามที่ต้องการความคิดเห็น ซึ่งความคิดเห็นนะคะ ก็จะเป็นคำตอบที่มีความยาวเกินหนึ่งบรรทัดค่ะ หรือหนึ่งบรรทัดก็ได้ค่ะค่ะ เมื่อเราตั้งคำถามเสร็จนะคะ ให้เราเปลี่ยนจากหลายตัวเลือกเป็นย่อหน้าค่ะ ตรงช่องข้างๆค่ะ มันก็จะขึ้นคำว่าข้อความคำตอบแบบยาวค่ะ เพื่อให้เราใช้ในการตอบคำถามแบบข้อเสนอแนะค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการตั้งคำถามเสร็จแล้วนะคะ ทุกข้อนะคะ เราจะกดเผยแพร่ค่ะ เพื่อจะแชร์ลิงก์ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นให้ทุกคนมีลิงก์ คือสามารถเข้าได้ค่ะ อ่ะ แต่ถ้าเราต้องการเพิ่มผู้คนลงไปนะคะ ให้เรากดคำว่าเพิ่มผู้คนค่ะ จากนั้นก็กรอกอีเมลของคนที่เราต้องการเพิ่มลงไปค่ะ จากนั้นให้กดคำว่าแชร์ค่ะ อ่ะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะคัดลอกลิงก์เพื่อจะส่งให้คนอื่นต่อไปนะคะ เราจะต้องกดคำว่าเผยแพร่ค่ะ จากนั้นกดคำว่าคัดลอกลิงก์ผู้ตอบค่ะ เราก็จะคัดลอกลิงก์นะคะ ส่งไปให้เพื่อนหรือให้กลุ่มที่เราอบรมนะคะ เพื่อให้เขาทำแบบสอบถามที่เราทำไว้ค่ะ